นายกสโลวาเกียโรเบโต ฟิโกออกมาแฉค่ะว่ารัฐสมาชิก EU และนาโตหลายชาติกำลังพิจารณาส่งทหารเข้าไปยังยูเครน ซึ่งกระตุ้นให้เขาออกมาส่งเสียงเตือนเกี่ยวกับสถานการณ์โลกที่อาจลุกลามบานปลายไปมากกว่านี้ค่ะ
YWORLD
เมื่อวันจันทร์ที่ 26 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โรเบโต ฟิโก นายกรัฐมนตรีสโลวาเกียได้ออกมากล่าวอ้างค่ะว่า รัฐสมาชิก EU และนาโตหลายชาติกำลังพิจารณาส่งทหารเข้าไปยังยูเครน ซึ่งเป็นเสียงกระตุ้นทำให้เขาต้องออกมาส่งเสียงเตือนเกี่ยวกับสถานการณ์ที่อาจลุกลามบานปลายต่อโลกค่ะสำหรับโรเบโต ฟิโกถือเป็นอีกคนที่ค่อนข้างจะมีจุดยืนสวนกับสมาชิก EU และนาโตโดย 1 วันหลังจากที่เขาสาบานตนเข้ารับตำแหน่งในเดือนตุลาคมฟิโกนะคะได้ระงับความช่วยเหลือด้านการทหารทั้งหมดที่สโลวาเกียมอบให้กับยูเครนพร้อมทั้งกล่าวอีกค่ะว่า EU ควรเปลี่ยนจากการเป็นผู้จัดหาอาวุธมาเป็นผู้สร้างสันติภาพแทนค่ะและภายหลังจากได้รับเลือกตั้งเมื่อเดือนตุลาคมปี 2566 นายฟิโกก็ได้แสดงความคิดเห็นหลายต่อหลายครั้งที่กัดกร่อนความสัมพันธ์ระหว่างสโลวาเกียกับชาติเพื่อนบ้านอย่างยูเครนโดยล่าสุดค่ะเขาได้บอกกับผู้สื่อข่าวนะคะหลังจากการประชุมคณะรัฐมนตรีว่ารัฐสมาชิกนาโตและ EU หลายชาติกำลังพิจารณาส่งทหารของพวกเขาเข้าไปยังยูเครนแม้เขาไม่ได้อ้างอิงแหล่งที่มาที่ไปในการแสดงความคิดเห็นครั้งนี้เพราะอ้างว่าไม่มีอำนาจที่จะลงรายละเอียดแต่ความคิดเห็นของนายกรัฐมนตรีสโลวาเกียรายนี้มีขึ้นก่อนหน้าการประชุมของผู้นำ EU ในกรุงปารีสซึ่งจัดโดยประธานาธิบดีเอมานูเอล มาครงแห่งฝรั่งเศสในการประชุมนั้นนะคะมีเป้าหมายยกระดับแรงสนับสนุนที่ตะวันตกมอบให้แก่ยูเครนอย่างชัดเจนเลยค่ะยิ่งไปกว่านั้นนะคะนายฟิโก้ยังได้ให้คำจำกัดความการประชุมดังกล่าวอีกค่ะว่านี่คือแผนการประชุมเพื่อการรบและเรามองเห็นความเสี่ยงด้านความมั่นคงใหญ่หลวงในข้อตกลงทวิภาคีต่างๆที่มีความเป็นไปได้ที่จะดำเนินการเร็วๆนี้โดยที่สมาชิกนาโตและ EU บางส่วนต้องการส่งทหารของพวกเขาเข้าไปยังยูเครนค่ะก็คงต้องรอดูกันต่อไปค่ะว่าสิ่งที่ผู้นำสโลวาเกียรายนี้พูดจะเป็นเพียงการพูดในมุมมองส่วนตัวหรือจะมีท่าทีจากกลุ่มชาติสมาชิก EU และ NATO จริงอย่างที่กล่าวอ้างหรือไม่เพราะนายฟิโก้เองก็เคยตั้งคำถามเกี่ยวกับอธิปไตยของยูเครนและได้มีการเรียกร้องให้นานาชาติหันมาประนีประนอมกับรัสเซียมากขึ้นเนื่องจากการสนับสนุนยูเครนในลักษณะนี้ต่อไปก็มีแต่จะนำไปสู่การสร้างสถานการณ์ความตึงเครียดที่ลุกลามบานปลายใหญ่หลวงค่ะ
YWORLD.